ครับสวัสดีครับ พามายางอันนี้พี่น้อง
What you have to do?
เอ้ย ไอ้บรรยากาศ ขับรถมาสองชั่วโมงกว่าเพื่อสิมายางอีก สามชั่วโมงเพื่อสิเขาสิมายางหุ่นขึ้นไปเทิงเขาอีก ไปเบิ่งหน้าผาเบิ่งอันนี้พี่น้องตก สี่ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงครับไปยาง บรรยากาศเนาะ ก่อนขึ้นยางขึ้นไปครับ มีลมแน่หน่อยหนึ่ง พี่น้องแผนที่ยางอ้อม สิอ้อมได้บ่ <laughs> ใกล้ปาน นั่นนี่เป็นห้องนอนห้องน้ำครับ ก่อนขึ้นเขา ย่างไปเอทางนั้นขี่รถไปอีกหน่อยหนึ่งกับประมาณเอเอ ทะเลน้ำแข็งครับผมแต่บ่แน่อาจสิเลยไปหรือบ่เลยไปหัวขันเมีย บรรยากาศ จะซ่องสิเมียอยู่ครับรถมากับเมียอยู่ แล้วก็สิมายางอีกไกล เติบ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม แล้วจะหอดสองพันสิบเก้าทางนี้ อืม ไอ้เริ่มบอกครับผมเพราะว่าบ้านเขาเขาก็หยุดสงกรานต์เนาะอยู่นี่หยุดไอ้โพสกาแอค โพสกาแอคก็ไอ้วันไอ้ช็อกโกแลตเขาครับผม หยุดยาวห้าวัน ถึงวันจันทร์พุ่นนะครับบัน ถึงจะได้ทำงาน ที่โหนอยู่หุ่นกับแม่ เพื่อนหนูไปเหนียว รอเหยื่อกับหลานครับ
ย่างเล่นๆซ่าๆรอบ
มือสั่นเนี่ยจะหน่อย จีโน่ว่าเป็นมือกล้อง อู้ยางไปหุ่นปลายเขาหุ่น ไกลๆรอก่อน
มายางล่อเล่นไปเรื่อยๆนี่แหม
บรรยากาศแดดดีอยู่ครับเย็นหน่อยนึง อยู่ประมาณ สิบองศาความร้อน หุ่นจอดรถไปหุ่นหุ่นทางหุ่น แต่ทางนี้เขาขี่รถเขามาได้อยู่บ่ได้ขี่เขามา เขามีทางเขามาครับแต่ว่าผมจอดตรง มองจอดรถนี่ก็เสียเงินเลยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันครับผมอยู่ข้างบน เปลี่ยนบรรยากาศครับมื้อนี้พาเที่ยว ถอดโว้ข้าวเหนียวแจ่วปลาแดกอยู่ในรถ <laughs> ถอดมาไว้กินเพื่อหิวข้าว พี่เราซื้อน้ำซื้อขนมปังมาแล้ว เดี๋ยวเขาค่อยสิมายาขึ้นไปพุ่นละค่อยไปเบิ่งวิวบรรยากาศ ว่าสมกับมาไกลบ่มันสิงามบ่ มาแล้วท่านได้หอดใส่อยู่อุ้มแล้ว เนี่ยเรียนไปเรียน เดี๋ยวก็ได้อุ้มอีก <laughs> ตัวนี้อะไรเนี่ยจิโน่
ที่เล่นไม่ที่ ปะ
บาร์บีคิววะ
ย่างบาร์บีคิว
โอ้โหนี่ว่าลงอย่างบาร์บีคิวมั่วซันครับลองโยนเหล็กมาข้างนึง
แบบว่า งามงาม
เหมือนที่โรงเรียน
เอากำลังมานี่ละถึงปลายแล้ว ต่อน้ำตก
พอถูกพอใจพอใจ
น้ำโอ้เขาหามานี่ นี่ ทางยางขึ้นไปพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้มา หน่อยนึงแหละครับแต่เอาบ่ทันถึงเครื่องทางเนี่ยเหยียบไกล นะ ยางขึ้นคู่แล้วพี่น้อง คู่ท่านได้ไปหอดไซเด้อ
เอาป๊อปปี้มาเรียดไขมันไง
ขาก่อนไปคู่เขาไฟเหยียบ แต่ทางยางเดียวคู่เขาไฟ หอบแล้วพี่น้อง บรรยากาศข้างล่าง ทางเห็นแห่หรอบ้าง ไม่ได้เสียงหอบละ น้องขี้คอพอไปละ นี่ครับผมบรรยากาศข้างบน แต่ท่านได้ถึงเคิงอยู่ กินยาก <laughs> กระจายเส้นแล้วมือนี่ นี่ตัวน้ำแข็งเลย พูดมองรถจอดขาวๆ เอาเดี๋ยวมีย่างห้องแล้วมองนี่ จีโน่ออกหนาโม่เลย เดี๋ยวคอยเก็บบรรยากาศไปให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม มันสิล่องแล้วก็ขึ้นไปฝุ่นอีกพี่น้อง สะพานน้อย หอบแล้วพี่น้อง บรรยากาศข้างบน ก็ขึ้นไปอีก เส้นทางที่เราย่างมา บรรยากาศข้างบน เราลองมาถึงจุดแรก นะครับ เฮ้ย แหลกน้ำตกแรกน้ำตกน้อย
เห็นปะ
แดดออกมาแล้ว
เห็นน้ำตก
พูดเห็นได้ป้ายขาวๆเนาะ เดี๋ยวสิไปเห็นถึงพุ่น
เขาที่มาได้
ยอดเขา
Hey, Piano, don't run far away.
เออนี่ได้ยอดเขาตัวนี้ฮะนี่เห็นว่าสูงเติบเลย โอ้ยยอดเขาอยู่พี่น้อง
ตาเตียมาตามข้าม
หาหมองนั่งพักกันพี่น้อง นี่เสียงหอบแล้ว
โอ้ยยังอีกไกลเติบ
จุดที่สอง
เจ้าสิหอดจุดไง
Don't move.
แแล้วเด้อ
When you move, it's harder for me. You have to see.
ใหญ่หมดแล้วเพียโนใหญ่ก่อน
Let's go.
คุณพี่น้องเดี๋ยวอุ้ย
ตกไปไหนเดี๋ยวนี่
อุ้ยคนย่างอยู่ใกล้ๆคุณ
No, it's not far away.
ยอดเขาหิมาลัย
อันนั้นน่ะยอดเขา
เขาก็ย่างไม่ได้ยอดเขาเลย
Yeah, yeah, yeah. Don't, don't, don't tell me that this is the name.
นี่แหละเขา รถขึ้นมาอยู่ใกล้เถอะเนาะบ้านนี้
Is this is this is Really?
ถอยหลังกลับถอยหลังกลับ
ไปก็นั่นกับไปเด้อ
คนยางเห็นแต่ว่าแม่นหมดเลย บ่ไหว
So we are. This is also the highest mountain.
ขับรถมากับสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วมันย่างอีก
มันตกอยู่พุ่น
ใกล้ๆคุณ
Pisa.
มันคือสิไกลแห้งเหรอวะ
เอ้ยเดี๋ยวมาละสู่ไปพุ่นละไปภูเขาหิมาลัยพุ่นละ
ว่าถ้ามันไม่ได้ขึ้นเขามันยางกันสิมันก็ไข่อยู่
ขึ้นแล้วพุ่นนี่บ่เขานะ
Come,
เฮียหนูใหญ่อ่ะเฮียหนู ฮะ
Do you want? I will
เดี๋ยวไปเรื่อยๆพี่น้อง ถอยทับบ่ได้แล้วบูหนากัน
Come on.
ครับ ตกหน่อยเปียโนเปียโนคนเดียว เปียโนเอามาหน่อย
Da la casualidad que arriba, de abajo será más blanda que de arriba, a lo mejor, ¿no?
อากาศฮะ ยอดเขายอดเขาพี่น้องยอดเขา เหรียญจนเฮียห้ำหน่อย เดินไปเขา หยิบไข่ อืม พูนทางคนก็ยังมีคนย่างอยู่พี่น้องแถวนั้น ต้องขามทางคน อากาศดีเขาย่างเรื่อยๆแดดจ้าแดดจ้าน มาตรงนี้ ไม่ได้เกณฑ์น้ำแข็งครับ ระวังเหยียบดอกไม้เข้าไป บรรยากาศ สุดยอดเลยเมีย <laughs> บ่เป็นอย่างได้เมียครับ ย่างไกล ทำย่างออกกำลังกาย โอเคครับเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆมองนี่ก็ไว้ซ้ำละจุดแรก เกียกละทางนี่ <laughs> เดี๋ยวหน่อยบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
โอ้ยขี้มูกไหลเลย ขี้มูกน้อยแล้ว
เฮ้ยมาบ๊ายบายกันดียังเนี่ย มามาเนี่ยเนี่ย
เอาโฟกัสให้มันหมดเลย
เอาหน่อย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า จ่ายเงินแล้ว <laughs> จะใส่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เดี๋ยวนี้
Noch
โอ้ยข้อนุ่มแม่
Bienen.
นุ่มแม่ เบอร์อะไร
แล้วมันใช่ไหมนี่
Was steht denn Auto?
ไหนอยู่ใส่เสียจอนเอาแต่ว่าไอ้หมัว โน่นฟิล์มด้วยนั่นรถสูนั่น กำลังถึงรถพี่น้อง มีแห้งแล้ว เห็นดากรถแล้วเดี๋ยวมาเปิดเอาน้ำกัน <laughs> ข้าวเหนียวทอดหมู คนข้าวเหนียวทอดหมูอยู่คน มีแห้งแล้วมีแห้งแล้ว ถึงรถแล้ว เมื่อสั่นเนี่ยครับ กำลังจ่ายเงินเอ็นอยู่ งวดหน้างวดหน้า ศูนย์สอง ตื่นตื่นตื่น <laughs> หมูพริก หมกแก้วกับพริกเหรอ แก้วแดกแก้วแดก ข้าวเหนียว เฮ้ยทอดปลา เนาะ
ปั่นได้บ่
นี่ แก้วน้ำเขาเดี๋ยวมาบ่นี่
อืม
เนาะแก้วน้ำมามา อันนี้รถ บ้านไหนวะ
เอาให้สักขวด
อืม
ชิโนอินผ้า
ที่โน่นในรถอืม ยินในวิ่งดินเนี่ย
เอาไหมลูก
มาพี่น้องปั้นเขาปั้นเขา
โจ
ว่าเป็นบ่ได้ล้างกวดน้ำบ่มันคือเป็นสีส้ม
ล่างอยู่
เยาๆเนอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหิวเข่าเดี๋ยวบ่ายนี้ ยางไกล อืม
เอาลูกอ่ะ
มาพี่น้องกินข้าวด้วยกัน
ยำได้บ่ล่ะ
ชิโน่ไม่กินเหรอฟองท้องก่อนค่อยไปกินพิซซ่าดำ
ไหน พี่น้องมาห้องท้องแล้วเด้อเดี๋ยวพาไปกินพิซซ่า หืมเอา
กับข้าว
เข้ากันเออ
And you hear this?
โอ้ยนี่หลุด เฮียหนูหัวเหรอ
ยางใกล้จนตัวแตกเลย
นั่นสิเอาอีกไหมลูก
Daddy do bomba.
หมดยัง
แล้วแจ่วก็บ่จำมาเดียว
Apa kep?
แจ่วยางเสียบด้วยนั่น
อ้าวมันเปิดนั่นดิด้วย
อย่างฝรั่งเหม็น
โอ้ยมันบ่มีดอกแจ่วพริกเป็น หมูแซ่บๆหมูแซ่บๆ
โอ้โอ้ติดกางเกง
ฝรั่ง
Hey, uh, go on. Dirty.
หัวก็หัวหอม
Did you know why you don't don't eat food?
มาแล้วมาแล้วนี่อย่าไปใกล้นี่เลย
Yeah, go on.
ยังถึงมาขุนขึ้น
มันนึงเอาเห็นนกมันนึงไปจับเขาวะ
พวกมันอยากเขา
What you looking at? Yeah, no, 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 don't, don't go, go.
Can you open this?
เจ้าพริกเหรอ
What is this? It's a fish.
ข้าวผู้แดก
นี่กินหลายได้มั้ยเอา
เสียบปะ
Do I have to eat this
เออมันหิวเขาเดี๋ยวเสียหน่อย
rice?
อือฮึ
Yes.
สลิดทอดปลาดุกทอด กระเดิดไม่ละทอด
มันเสียที่แสบเนาะ
อย่าละนอนเมีย ปลาดุกทอดพี่น้อง
คนยางเร็วอยู่เลยเนาะเรามาผอมเห่า
บ่ นี่มันย่างบ่เห็นผู้เฒ่าบ่
อืมเหมือนแนว
ผู้เฒ่าบอกเฒ่ามันย่างหัวฝ่า
เหมือน
It doesn't matter, Yagon.
ไม่เห็น
แกหนูยังไหนย่าง
It doesn't matter, Yagon.
พี่หนูก็ยังได้หา
เสียผักยางเมีย
ย่างบ่แล่นพังเลยบ่
อืม
เหนื่อยเนาะ
มาห่วงเขากดโทรศัพท์อยู่ ผิดว่า
เอาลูกอ่ะ ไม่หลับ
ทำไม
Do they cook this fish?
น้ำพริกตาแดงบ่อันนี้มันออกหวานหวาน
อืม
Yeah, go on.
หิวเขา
อืม
อืมหน่อยก็หิวเขา เราปากบ่เอ้ยมาบาง อืม เจ้าครับ รับแดด
เดี๋ยวที่มือเย็น
นอกมาขึ้นมาซื้อนอก
มาถือขนมมาอยู่บ่
อืม โอเคครับเดี๋ยวจะไปว่ากันต่อพี่น้อง แสบๆห้องท้องกัน ครับผมอีกจุดหนึ่งครับ จอดรถแล้ว นี่ น้ำตกใหญ่ครับผมใครมาตกมาแวะเที่ยวแต่ว่า อากาศเริ่มมืดละ สองทุ่ม ขันมาแดดแดดนี่เห็นอันเลยพี่น้องเห็นสายลุงเลย มันสะท้อนกับแดดครับ อันนี้สะท้อนกับแดด ไอ้น้ำสะท้อนกับแดดก็เลยเป็นลูก คนขึ้นไปเทิงก็มี นะครับ ต่อต่อ จุดที่สองของเราวันนี้ ที่บอกเนี่ยอย่างก่อนละไปไกลๆครับ ทางเป็นทางยางขึ้นครับ คนก็มีอยู่นะนี่ขนาดว่าเด็กๆขนาดว่าสองถุก เย็นมือสั่นละ นี่ครับ แต่ขี่ยางเขาไปผุนใดบานน้ำมาไหลเย็นเนี่ย เลยสิเปียก หาหมองเขาตรงยางลุยน้ำเข้าไป หลุมบ่มีอะไร คันนี้ไอ้ คันนี้แดดเนี่ยก็คืออันนี้เลยพี่น้องพวกอ้ายพวกนี้นี่สิเป็นลุง อ้ายน้ำสะทบกับแสงแดดสิเป็นลุงขึ้นมาอย่างงาม แต่ตะกี้เขาไปถ่ายรูปอยู่ไกลๆมองคนยืน
Abre, hazme reír, pues. No, sí, eh, no, no, normal. Como sea, como sea, dale. De las dos.
พวกช้างลุยน้ำก็มี
Reír, pues.
เย็นแล้วพี่น้อง ไอ้น่ะ อะไร <laughs>
ต้องโยนแบบนี้
หนาวแล้วหนาวแล้ว นี่ครับบรรยากาศน้ำตกใหญ่บ่มีหลุมมาเนี่ย
ข้ามไป
ไม่ลึกอยู่แต่ว่ามันเปียกนะ เปียกรองเท้า
ป้าบ้าอยู่ใกล้ๆ
เขาบอกไปขามมองพี่
บ่ได้
แต่เราขาม
น้ำคือกัน แดดออกแห้งสีงามครับมองนี้ จุดวิวถ่ายรูปเลยไปมาเที่ยวไอซ์แลนด์ตรงไหนมานี่ เจ๊หนอย่างคุณ ย่างเปลี่ยนไปคุณ โอเคครับผมพอหอมปากหอมคอ <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายรูปแล้ว